ซีดซาดอร่อยทุกคน เขาบอกซองนี้อร่อยมาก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 เป็นบะหมี่เกาหลีรสไก่ผัดโคชูจังนะครับซองนี้เป็นแบบแห้ง ว้าวทุกคนเส้นคือน่ากินมากเลยอ่ะ อืม เหนียวนุ่มมากคำแรกก็มีความเผ็ดนะทุกคน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้นะ อืม อร่อยนะทุกคน น้องๆหนูๆที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะ ผมว่าไม่น่าจะผ่าน อืม อือหือ แฮมยัดไส้บะหมี่ อร่อยฟินมาก เฮ้ยทุกคน สามสิบห้าบาทอย่างคุ้มเลยอ่ะ บางยี่ห้อแพงนะ แต่ไม่อร่อยด้วย อือหือ สุดยอด อือซื้อยี่ห้อนี้บอกเลย อร่อยซีดซัดเลยนะ